ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมารับจ้างล้างห้องน้ำครับ ถึงผมรูปไม่หล่อแต่ผมล้างห้องน้ำเป็นนะครับ รูปไม่หล่อแต่ล้างห้องน้ำเป็นนะครับ ทำความสะอาดห้องน้ำครับ รับจ้างล้างห้องน้ำครับเพื่อนๆ ห้องน้ำเพื่อนๆ คนไหนไม่สะอาดบอกผมได้นะครับ ผมทำได้ทุกอย่างครับ รับจ้างล้างห้องน้ำครับ ขัดห้องน้ำครับ วิธีการขัดห้องน้ำมันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ มันถูกวิธีไหม รับจ้างขัดห้องน้ำครับ รูปบ่หล่อนะ ขัดห้องน้ำเป็นครับ แต่ว่าแปรงขัดห้องน้ำมันจะลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ มันจะชำรุดชำรุดหน่อย รับจ้างขัดห้องน้ำครับ รูปไม่หล่อขัดห้องน้ำเป็นครับเพื่อนๆ รับจ้างขัดห้องน้ำครับ เพื่อนๆ ติดต่อได้นะครับ ทักหาได้นะครับ พิเศษสุดครับ ชั่วโมงละ 50 บาทครับ ล้างห้องน้ำครับ มันก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้ครับ ผลงาน ผมก็ว่ามันจะสะอาดสะอาดอยู่นะครับ โอเค